ตามรายงานจาก Bet365 และบริษัทที่ถูกกฎหมายหลายแห่งในอังกฤษ ได้ปรับราคาใหม่สำหรับกุนซือพรีเมียร์ลีกที่มีโอกาสโดนปลดจากตำแหน่งคนแรกในฤดูกาลนี้ โดยรัสเซลมาติน ผู้จัดการทีมซอแฮมตันขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่ง หลังจากที่ทีมของเขาแพ้คาบ้านต่อเลสเตอร์ซิตี้2-3 และยังคงจมบ๊วยของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกด้วยการเก็บได้เพียง1แต้มจาก 8 นัด ก่อนหน้านี้ erik ten hag กุนซือของ manchester united เป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนปลด แต่หลังจากที่เขาพาทีมเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด2-1 ในวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้ราคาเดิมพันของเขาลดลงมาเป็นเต็ง2ที่อัตราต่อรอง 5-2 แทง 2 จ่าย 5 ไม่รวมทุน รัสเซลมาติน กลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนปลด ด้วยอัตราต่อรอง 1-1 แทง 1 จ่าย 1 ไม่รวมทุน หลังจากผลงานที่ย่ำแย่ของเซาท์แฮมป์ตันทำให้เขาต้องเผชิญกับความกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ ในการพาทีมหนีจากตำแหน่งท้ายตาราง ทั้งนี้การแข่งขันในพรีเมียร์ลีกยังคงเป็นไปอย่างเข้มข้น และผู้จัดการทีมหลายราย ต่างต้องเผชิญกับความกดดัน ในการพาทีมทำผลงานให้ดี เพื่อรักษาตำแหน่ง